คุณครูแดงอีกแล้วนะคะในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนจากเชือ้อโควิด19ค่ะคุณครูแดงจะพาเด็กๆนะคะไปรู้จักโควิด19กันนะคะเชิญรับชมได้แล้วค่ะเพื่อนมาฟังเรื่องโควิด19กันไหมคะเฮมทำไมช่วงนี้หนูไม่ได้ออกไปเล่นนอกบ้านเลยคะ่ะ โรงเรียนหรือสนามเด็กเล่นก็ไม่ได้ไปแล้วทำไมตอนนี้ใครๆก็พูดถึงโควิด -19 คะเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกบ้านมีเชื้อโรคใจร้ายแบบใหม่ที่ชื่อว่าโควิด -19 ค่ะเชื้อนี้เพิ่งเกิดครั้งแรกมเมื่อเดือนธันวาคมปี2019เริ่มต้นเจอที่ประเทศจีนตอนนี้เขาเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะบางคนเรียกเขาว่าโคโรนที่แปลว่ามงกุฎเพราะว่ารอบๆตัวเขา มีน้ำแล้ๆเหมือนใส่มงกุฎอยู่ตัวเขาก็เล็กมากๆค่ะถ้ามองเฉยๆก็จะมองไม่เห็นเ <l itz> ชื้อโควิด <l itz> 1 9อยู่ได้ในน้ําลายและน้ํำมูกถ้าคนป่วยไอออกมาเชื้อก็จะพุ่งออกมาด้วยลอยไปได้ไกลถึง2เมตรเลยนะคะถ้าใครที่ยืนใกล้ๆก็มีโอกาสที่จะหายใจเอาเชื้อเข้ามาในร่างกายแย่แล้วดูสิคะเชื้อโควิด1 9ทําให้พี่เขาป่วยเลยคะ่ะ จากเชื้อจะลอยมาในอากาศตรงๆบางทีเชื้อก็จะแอบอยู่บนมือเช่นถ้าคนป่วยเอามือปิดปากตอนไอมือเขาก็จะเปื้อนเชื้อโรคทีนี้ถ้าเขาเอามือไปจับสิ่งของต่าง,างๆเช่นลูกปิดราบันไดปุ่มกดลิฟต์ที่จับบนรถไฟฟ้ารถเมล์ที่จับรถเข็นช็อปปิง้งหรือว่าสิ่งของอื่นๆเชื้อโควิด -19 ก็จะไปเกาะบนสิ่งของเหล่านั้นถ้าไปจับต่อเจ้าเชื้อเนี้ย ก็จะรีบมาเกาะอยู่บนมือของเด็กๆพอเด็กๆเผลออมนิ้วแค่จมูกหรือว่าจับขนมมากินเซโร่ก็จะตามเข้ามาในร่างกายแล้วก็อาจจะทําให้ป่วยมีไข้ไอหายใจลําบากบางคนที่เขาป่วยหนักๆเนี่ยถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะคะถึงตรงนี้เด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าใครๆก็รักหนูก็เลยขอให้เด็กๆอยู่ที่บ้านเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภยัย แต่ถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้านจริงๆเด็กๆก็ควรที่จะสวมแมสกไม่เอามือไปจับไปรูปสิ่งของต่างๆไม่อมนิ้วไม่แคะจมูกและที่สําคัญเด็กๆควรที่จะล้างมือบ่อยๆล้างนานๆล้างทั่วๆสมพูจะได้มีเวลาจับเ,เชื้อโรคออกไปให้หมดโดยเฉพาะตอนก่อนกินอาหารช่วงนี้เด็กๆอาจจะรู้สึกลำบากกันหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณหมอพี่พยาบาลพี่เภสัชกรและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังทำงานอย่างหนักทั้งวันทั้งคืนค่ะที่จะรักษาคนป่วยแล้วก็ทำภารกิจที่สำคัญคือคิดค้นยาและวัคซีนที่จะเอามากำจัดเจ้าเชื้อโควิด1 9นี้ให้ได้วันที่พวกเราทุกคนจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติใกล้เข้ามาเรื่อยเแล้วล่ะค่ะยิ่งทุกคนอยู่ที่บ้าน ไม่กระจายเชื้อไม่รับเชื้อวันนั้นก็จะมาถึงเร็วขึ้นนะคะระหว่างนี้เองเด็กๆก,ก็มีภารกิจที่สำคัญมากเหมือนกันค่ะคือเล่นอยู่ที่บ้านล้างมือบ่อยๆแล้วก็ไม่อมนิ้วผู้ใหญ่ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทำภารกิจที่สำคัญนี้ให้ได้นะคะหนูก็จะอยู่ที่บ้านแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆน,นะคะ ไงมัค้าเด็กๆหลังจากที่รู้จักโรคโควิด19แล้วทีเนี้ยเด็กๆต้องระมัดระวังตัวเองนะคะอันดับแรกเลยใส่หน้ากากอนามัยหลังจากนั้นนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็อยู่แต่บ้านอย่าออกไปไหนนะคะเพื่อมองกันดูแลรักษาสุขภาพของเรานะคะแล้วพบกันใหม่คะ่ะสวัสดีคะ่ะเด็กๆ